ทุกคนบวกกันนะ
กลับบ้านเรานะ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 
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
มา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 
เยอะๆเพื่อนเยอะๆเดี๋ยว
มีวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวามีวิ่งขวามีวิ่งขวา
ควายลูกกะหรี่เหี้ยกากจัดเหี้ยขยะเอ้ยเหี้ย
เราไหวเราไหวเล่นไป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 กูดูเพื่อนอยู่กูดูเพื่อนอยู่เล่น
ยัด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 จะได้จะได้ตูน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 มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยขยะมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้สัตว์กูถามมึงจะไปไหน
แล้วเราไหวแล้วเราชิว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 เป็นมีดเลยเป็นมีดชิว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 
ไอ้เหี้ยขยะไอ้น้อง
มีกะลีมึงไปไหนหมด
สไลด์มาสไลด์มาสไลด์มา
หน่อยมาช่วย
พี่แกระวังหัว
ไหวแล้วไหวแล้วชิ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 ว
มานี่ดิไอ้เหี้ยขยะมึงจะไปไหน
ไปหาแม่มึงที่บ้านเนี่ย
เออกูจะไปหาแม่มึงกันอะ ได้ไอสัตว์ได้มันด่าแม่กูได้เล่นเอ้ยไอตัวไหนไอตัวไหนจะไปหาแม่กูไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะล่ำแม่มึงก่อนเลยไอเด็กเหี้ยไอคุยไอสัตว์
แม่มึงพี่เล่นแผนอะไรก็
อะไรลุงหมายว่าลุง
เฮ้ย
หมายว่าลุงหมายว่าลุงผมช่วยไหมพี่มัน
ชุบแล้วชุบแล้วเล่นไปน้องเล่นไป
สวยพี่หมายว่าลุงหมายว่าลุง
ลุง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 
เกิดน้องเกิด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 
หรอครับพี่พี่เล่นแผนอะไรครับเนี่ย
หมายว่าลุงโอ้ตายก็ได้แข้งตาย
อุ้ยกูตาย
ไอชูพี่ฟ้าเลย
หมายว่า
เฮียเฮียเสียงตัดเฮีย
จะตกกาบเนี่ย
โอ้ชิวเกินนี่อ่ะชิวเกินน้องชิวเกินน้อง
ไหนที่นี่ตัวลั่นเลยเนี่ย
ชิวเกินไอ้กับน้องชิวเกินไอ้กับน้อง
ผมถามพี่ได้ไหมพี่พี่เล่นแผนอะไรกันเนี่ยครับ
ผมอยู่ไหมผมอยู่ไหม
พี่ไม่มีเสียงกันเลยนะพี่ไม่มี
ชิวเกิน
เสียงเหมือนไฟแรกเลยนะพี่
ชิวเกินไอ้กับน้อง
เล่นแผนอะไรครับเนี่ย
ไอ้น้องไอ้กระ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 น้อง
ตายโอ้ยเหี้ยปีอ่ะ
โอ้ฟรีจัดโอ้อะไรวะเนี่ย
เหี้ยเสียเวลาที่หาย
เก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
ชิวเกินไอ้กับน้อง
เว้ยเสียเวลาคุณจัดเลยไอ้เหี้ยกูมารอมึงตั้งนานเล่นแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยกระจอก
เวลาวนรถของพวกมึงยังเยอะกว่าเวลาไฟพวกมึงอีก
โอ้พังไอ้เหี้ย
มันไม่ได้แข่งใช่ใช่ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องกันอีกทีถ้าเรื่องเรื่องเรื่องของรถอะนะ
เขาเขายังไม่ได้ขอโทษเลยพี่โป้บอก
ต้องรอรอเจ้าตัวมา
โป้ไม่ได้ยิน
แต่มันเป็นเรื่องของคำพูดมากกว่าไม่ได้อยากให้มายึดติดเจนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของการวางตัวมากกว่าอะไรนะเทอร์โบต่อเลย
ตามันไม่หาแม่มัน
เออมันจะไปหาแม่ผมดิพี่เมื่อกี้
เขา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 บอกมาแล้วเหรอว่าเขาคุยคุยเรื่องอะไรบ้าง
ฟ้าแต่เมื่อกี้ตกใจไหมพี่
รออะไรล่ะน้องมันจะไปหาแม่กูดิ
แล้วก็ในส่วนของเสียไม่ได้ในส่วนเรื่องของอารมณ์หน้าสภาให้มันรัฐสภาคงต้องปรับแล้วนะมันทำให้เราดูไม่ดี แต่ผมพยายามจะเพิกเฉยแล้วแหละ
แค่ไม่ได้ใช้ของเลยว่ะพี่เกตไฟเนี่ย
คนอื่นไง ต้องเข้าใจ
แม่งหมดไปเกิน
อารมณ์
ไปก่อไปสองตัวเอง
ผมปัดเกาะไปสี่
อ่ะเออโบต่อ
ใช้เพนไปสอง
เรื่องของคำพูด
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
ที่พูดมาเราพูดประมาณไหน
ใครอยู่ใกล้ด้านเหลืองปะ
หลังจากที่ขอโทษแล้วว่าแตงเราใหญ่อะไรประมาณนี้ลองพูด
ต้องรอน้องคนที่แค้นหรือ
คือคือผมจะบอกอย่างเงี้ยคือผมว่าหันไปบอก
ประกาศเรียกชื่องานวัดกูบอกเลยไม่ได้ยินคือ
พี่เกตขี่ขี่ได้ไหมพี่ผมเข้าน้ำแป๊บนึง
ลุงเลยเหี้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็ถาม
ใช่ครับคือแก๊งกับผมขึ้นมาผมก็เลยหันไปบอกเออเนี่ยมึงทำอะไรก็ต้องระวังมากกว่านี้
พี่ฟ้าบอก
ว่าแก๊งเขาใหญ่
ไม่มันบอกมันบอกว่ามันบอกว่าไปหาแม่มึงอ่ะกูก็ล่ำคืนเนี่ย
แล้วเขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มึงอ่ะเดี๋ยวจะโดนกูล่ำด้วยไอ้สัส
บอกว่าผมแตะ
มั่วแล้วครับไม่น่าใช่นะคุณ
ฟังทางเดี๋ยวไม่ได้ประมาณไหน